สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เข้าป่า ครั้งแรกที่เข้าป่าเลยจ้ะพี่น้อง ยุงหลายหลาย ปีนี้จั่งได้ไปหลายแท้บุ ยุงหลายอีหลีจ้ะ พุ้นน่ะ ตอมวิงวิงอยู่ เบิ่งป่าล่ะพี่น้อง เห็ดเขาเจ้าตัดป่าแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งเด้อ สิเลื่อนให้เบิ่งจ้ะ นั่นน่ะจ้ะ เขาเจ้าตัดมันเป็นโล่งๆ ค่ะ เห็นบ่ บ่อนโล่งๆ บ่อนไกลๆ นู้น บ่อนนี้ยังมันมีหน่อยหนึ่งอยู่จ้ะ แต่ว่ายุงหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ปีนี้ยุงหลายอีหลี เข้าป่ากะเห็นอยู่จ้ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง แต่ก็บ่หลายดอก แต่ก็พอเก็บอยู่จ้ะ เบิ่งนะ มาเบิ่งนำกันเลยจ้ะ อุ้ย ยุงหลายอีหลีพี่น้องปีนี้ พ้อเห็ดเหลืองแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวเด้อจ้ะ กล้องก็จะเป็นจั่งใดดอก กล้องบ่โฟกัสเห็ด เห็ดมันปูจ้ะ ดอกกำลังงามเลยพี่น้องนี่ มันห่างๆ ดอกจ้า บ่หลาย แล้วก็สิได้อยู่ดอกติ ผัดหนึ่ง โอ้ ก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อ ไล่ยุงก่อนพี่น้อง โอ้ย ยุงหลายอีหลี โอ้ย โอ้ย ตาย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  ยุงคักอีหลีพี่น้อง ปีนี้ยอมรับเลย ขนาดฉีด เดี๋ยวเริ่มตรงแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ มาเก็บอีกรอบจ้ะ เมื่อกี้ไปฉีดยากันยุง แต่ก็สิป้องกัน นั่นบินอีกแล้ว คือสิบ่ไหวดอก เพราะมันยุงหลายปีนี้ โอ้ย ขนาดฉีดแล้วก็เอาบ่อยู่เด้อจ้าพี่น้อง หลายอีหลี งึดยุง หยุมเอาโลดละ มันยุงหลายเนาะจ้าเนาะ ฟ้าวหนีจากยุงก่อน หยุมเอาเลย ฉีดแล้วก็เอาบ่อยู่ ใส่ละ อีกดอกหนึ่งเห็นแวบๆ อยู่ เก็บรวมกันก่อนจ้ะ เฮ้ย งึดหลาย ยุงหลายอีหลีเด้จ้ะ ก็สิเว้าแต่เรื่องยุงอยู่นี่แหละเนาะ นี่ละจ้ะ กลุ่มแรกมื้อนี้ แล้วก็สิไปต่อก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ่ไหวดอกยุงหลาย โอเคเนาะจ้ะ สิย่างต่อ คือสิส่ำนี้บุมื้อนี้ ยุงมันหลายโพด แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้อง กลุ่มสองพี่น้อง โอ้ย ปีนี้เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองป่านี่คือสิไคๆ แน่ มีหลายกว่าทุกปีนะ ปีนี้เห็ดเหลืองสงสัยสิหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยวสิเก็บก่อนนะจ้ะเนาะ บ่แม่นหยังดอก เก็บหนียุงจ้ะ เก็บฟ้าวๆ ก็บ่อย่าว่ากันเด้อจ้ะ ถอนเลย ถอนเลย ยุงมันหลายเนาะ ไผสิไป ถุงมือเอามาก็บ่ได้ใส่ดอก โอ้ย ปีนี้เห็ดเหลืองหลายๆ ด้วยดอก คิดว่านะพี่น้อง ปกติมันสิบ่มีหลายปานนี้นะ สาธุ เก็บกองไว้กัน ทำความสะอาดเทป Eller hur? Ja, tack pappa. ให้แฟนลาวเบิ่งไว้ อันก็ไปเจออีกกลุ่ม โอ้ เรื่องนี้ อันนี้มันยังน้อยอยู่จ้ะนี่ ปล่อยมันไว้ แต่มันคือ อันใดมันพอเอาได้ก็เอาจ้ะ มันเป็นฮอยอันทางรถไถแหมจ้า อาจสิเป็นรถไถเขาเจ้ามาย่ำมันก็ได้นะ Det är snabb om du hjälper mig plocka. <laughs> Du försiktig นะ
Jag trodde du ville filma allting.
โอ้โห Du kan plocka också. Med mig här. Det jag tog i år, det matchar med kantarellen.
Mm.
โอ้ยกลุ่มสองนี่หลายพี่น้องอลังการล่ะเขาเจ้าตอนนี้เขาเจ้าซื้อกิโลละเท่าไหร่น้อ150โคนจ้ะ อือฮึ Du kan rensa här. Varsågod. Försiktig den också.
Mm.
โอ้ยเนี่ยดอกงามงามจ้ะเหลืองอารามเอามันกำลังผลมอดขึ้นมาจ้ะถ้าเฮาบ่สังเกตเฮาก็สิบ่เห็นดอก Är det mycket där?
Mm.
Det i år är mycket นะที่รักนะ
Mm.
อย่าเย็ดตะเนยเก็บยาวไปเลยพี่น้องเอ้ยหลายปีนี้เห็ดเหลืองกิโลละ150เด้อจ้าเด้อมันสิเป็นแตกๆจังซี่จ้ะจักมันเป็นน้ำอีหยังดอกนี่โอ้ยเบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองก็อลังการโอเคเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิทำความสะอาดก่อนไปเบิ่งกลุ่มใหม่อีกพี่น้องกลุ่มที่สามโอ้โห my god เก็บกองไว้นะจ๊ะเนาะกลุ่มที่สามก็หลายกลุ่มที่สามนี่ดอกมันสีใหญ่ๆหรอจ้ะดอกซ้ำนี่ละเก็บง่ายดีเนาะ ถ้ากล้องส่ายเร็วก็ขอโทษด้วยจ้ะ เอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ มันคาหมากสน สมพอดอกมันหัก เอ้า ลืมไปว่าดอกน้อยอยู่ คันได้เก็บเราก็เก็บไปเรื่อยๆ ตั๊ว มือก็ได้ คันดอกมันน้อย ขามันใหญ่ เฮาก็เอานะจ้ะ นี่ แต่อันนี้มันน้อยอยู่นี่ บ่เอามัน โอ้ ดอกน้อย โอ้ กล้องส่ายไวกะ เพราะว่าเฮาไล่ยุงนำนะจ้ะ กลุ่มสามนี่กะงามงามงาม เบิ่งเนี่ย ดอกใหญ่ค่ะ โอ้ย เพอเวอร์อยู่ <laughs> เพอเวอร์อยู่ เออ แต่ว่ามันก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้ะนี่ มันบ่เป็นหยัง เอาดอกมันเอาได้อยู่ มันทรงคือสิเฒ่าแท้ล่ะ เห็นไหม ดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ปกติพ้อบ่ละสามสี่ดอกนะจ้ะ ป่านี่เห็ดเหลืองนะ ปีนี้มันคือหลายแท้ผู้เห็ดเหลือง ก็ดีใจ ดีใจ ดีใจ ดอกมัน เก็บเห็ดไปนำ ไล่ยุงไปนำ แม่นเนาะ เก็บกันยาวๆ ไปเลยเนาะจ้าเนาะ โอ้ เอ้า ลืม <laughs> เห็นว่ามันเหลียวบ่เห็นนะจ๊ะ รอ มันดึงออกจากอันหญ้า มันก็สิเฮ็ดให้เห็ดมุ่นแหน่เด้อจ้าเนาะ นี่กลุ่มสามจ้ะ กลุ่มสาม อันหนึ่งกับแฟนเราทำความสะอาดอยู่ เรากำลังทำความสะอาดอยู่ โอเคจ้า อ่ะ พี่น้องเก็บต่อเจออีกแล้วจ้ะกลุ่มหนึ่ง แต่ว่า ดอกมันยังน้อยๆ อยู่ กะส่ำนี้ล่ะ พอเก็บเนาะ <laughs> เอ้า อันนี้ดอกไปใส่ เห็นแต่ขา อันนี้มันอยู่ใต้มอส ต้องดึงมอสออกจ้ะ นั่นน่ะ ค่ะ หาลางเทื่อก็บ่เห็นดอกจ้า มันอยู่ใต้มอสโพด เห็นบ่ ต้องรื้อออกจั่งซี้เลยแม่จ้า อันอยู่ใต้มอสแล้วสีมันก็สิเห็นบ่ โอ้ย เนี่ย เฮาบ่เห็นจ้ะ มันบ่เห็นอีหลีเด้ มันอยู่ใต้มอสเกินทางนี้ เนี่ย มันสิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ แม่ ขายาวยาว ค่อยเก็บเอา มันอยู่ใต้มอส บ่อยากให้มันขาหักจ้ะ หาลางเทื่อก็ดอกก็หักออกเลย เห็ดป่อนนี่มันสิเป็นดอกน้อยๆ เบิ่งดอกมันเถาะ ดอกน้อยๆ ขายาวๆ จ้า ถ้าเฮารื้อหญ้า รื้อ ดึงหญ้าออกแล้ว มันก็ถืกดอกมันหักแม่จ้ะ หลายอยู่เดิ มันอยู่ใต้มอสจ้ะ ปิดกล้องไล่ยุงก่อน เดี๋ยวเห็นบ่จ้า แดดมันสิส่องแหน่จักหน่อยเด้อ เหลืองคือทองคำ <laughs> พู้นน่ะ มันซ่อนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ้าเราบ่เปิดมอดออกมันก็บ่เห็นอีหลีเดะจ้ะ หาลางเทื่อเห็นบ่ เราดึงมอดออกจั่งซี้มันก็ออกมานำนะ เมื่อกี้ไปย่างไปทางแดดส่องมันเหลียวบ่เห็นน่ะจ้ะ บักแบก็มีจ้ะป่านี่ มึงนะ โอ้ยเนาะ ย้อนบ่เห็นนี่แหละ โอ้ย มาแอบอยู่คักแท้ละบัดนี้ เก็บกองไว้ โอ้ มันอันมอดปกไหลมันสีซีดหมดจ้ะ เบิ่งอันนี้นะ มันคือมาเกิด โอ้ มันเกิด คือมันจั่งมันเกิดอยู่ในฮาก <laughs> หญ้านะจ้ะ โอ้ เบิ่งในหักหมดเนาะ นี่กลุ่มที่สี่จ้ะ โอ้ย ยุงหลายอีหลีจ้ะ ลงมาลึกแฮ่งยุงหลาย อ่ะ เดี๋ยวสิทำความสะอาดก่อนนะจ้ะเนาะ